สำหรับชาวราศีเมษนะครับ โชคลาภรวยนะ ในเดือนพฤษภาหกเจ็ดนี่จะเป็นอย่างไรนะครับแหมเขาบอกว่าสำหรับคนที่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะ เออ ในเดือนนี้เก็บเงินไว้ก่อนใจเย็นนะเฮ้ยไพ่ที่ว่าเขาแนะนำว่าจะไป เลือกเลขแนวไหนนู่นนี่นั่นเนี่ยนะ มันไม่ออกสักเท่าไหร่นะครับแหมมันก็ต้องพูดกันไปตามตรงนะครับเห็นไหมได้ไพ่สี่เหรียญเขาบอกเออเก็บเงินไว้หน่อยบางคนบอกแหมตีไว้ศูนย์สี่ดีไหมเนี่ย <laughs> ว่ากันไปนะครับเขาบอกว่าถ้ายังนึกอะไรไม่ออกก็บางทีไปเจอเอาหน้าแผงนะเจอคนขายเนี่ยนะที่เอ่อเป็นคนที่พิการอาจจะอยู่รถเข็นอะไรก็ว่าไปนะครับหรือคนตาบอดก็ช่วยกันสนับสนุนแล้วกันนะเขาบอกว่าถ้าซื้อใกล้น้ำก็มีโอกาสได้โชคได้ลาภนะครับแต่โชคลาภมันจะไปออกในเรื่องของเอ่อการลงมือทำนะอาชีพเสริมจ็อบเสริมธุรกิจเสริมนะมันอาจจะกลายเป็นธุรกิจหลักเลยก็ได้นะครับแต่เขาบอกว่ายอมเหนื่อยหน่อยนะแต่ก็เรียกว่าผลลัพธ์เนี่ยมันมันน่าสนใจนะได้ไพ่เก้าเหรียญเนี่ยเขาบอกว่าแหมเขาเรียกว่าเริ่มต้นแล้วเนี่ยนะลงมือทำแล้วเนี่ยนะกว่าจะออกดอกออกผลเนี่ยแหมมันเหนื่อยนะครับมันไม่ใช่ว่าได้เลยนะเหมือนหวยอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันสั้นๆ